สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องวินนี่ ไดอารี่นะคะ วันนี้เราก็จะพามาทำกับข้าวเหมือนเดิมนะคะ แต่วันนี้เราจะมาทำพริกหยวกยัดไส้หมูสับนะคะ และนี่ก็คือวัตถุดิบของเรานะคะ ก็จะมีหมูสับ มีแครอทสับ แป้งข้าวโพด พริกไทยกระเทียม รากผักชีโขลก กระเทียมสับนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วขาว น้ำตาลทรายค่ะ และนี่ก็คือเห็ดเข็มทองนะคะ เห็ดเข็มทองของเรา อันนี้ก็พริกหยวกค่ะ แล้วเรามาดูในส่วนของซอสของเรานะคะ ในในส่วนของอ่าน้ำซอสของเราก็จะมีซอสปรุงรสฝาเขียวนะคะ น้ำมันงา ซีอิ๊วขาว เหล้าจีน น้ำตาลปี๊บ แล้วก็น้ำมันหอยค่ะ เดี๋ยวเราไปลงมือหมักหมูกันเลยนะคะ แล้วก็จะใส่กระเทียมพริกไทยรากผักชีนะคะ ที่เราโขลกไว้เมื่อกี้เนี่ย แล้วก็แป้งข้าวโพดนะคะ แป้งครับใส่ไปสักสองช้อนก็พอ น้ำตาลทราย จากเราใส่น้ำตาลทรายไปแล้วเราก็จะใส่ซีอิ๊วขาวลงไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาผสมมันเลย หมักหมูไปเลยค่ะ หมูสับของเรา จากที่เราหมักหมูแล้วเราก็จะทิ้งไว้ประมาณสิบนาทีนะคะ ให้แบบให้หมูของเรามันกับที่เราหมักไว้มันเข้าเนื้อเข้าหนัง เข้าเนื้อหนังมังสามันไป ใส่ถุงมือพลาสติกมันก็จะดังนิดๆนะหลังจากที่เราหมักหมูได้พักหนึ่งแล้วนะคะ เราก็มายัดไส้กันเลย เราก็เริ่มยัดไส้ไปบ้างแล้วนะคะ เมื่อสักเมื่อกี้เนี่ยค่ะ ก็ใส่หมูสับลงไปเลย สวยไม่สวยก็ไม่เป็นไรหรอก ใส่เห็ดเข็มทองไปเลยค่ะ แล้วก็ยัดหมูสับไปพอประมาณนะคะ ว่าหลังจากที่เรายัดเสร็จแล้วเราก็จะเอาไปนึ่งก่อน ได้ประมาณนี้เลยนะหลังจากที่เรายัดไส้พริกหยวกเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะเพื่อน แล้วเดี๋ยวเราไปตั้งซึ้งนึ่งกันเลยค่ะ หลังจากที่เราตั้งน้ำจนเดือดแล้วนะคะ เราก็จะใส่พริกหยวกของเราลงไปเลยนะคะ เราก็จะนึ่งไว้ประมาณสัก เจ็ดแปด นาทีก็พอแล้วนะ ใส่ไปเลยนะคะ
ใส่ให้เต็มเลย
ใส่ <laughs> วันนี้เราทำเยอะเลย หลังจากนี้เราก็จะปิดฝาไว้ก่อนนะคะ เราก็จะนึ่งไว้สักแปดนาทีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตอนมันสุก ในระหว่างที่เรารออ่าพริกหยวกของเราสุกนะคะ เราก็จะมาผสมน้ำซอสกันก่อน เริ่มจากน้ำตาลปี๊บนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปก่อน แล้วก็น้ำมันหอย แล้วก็ ซอสปรุงรสนะคะ ฝาเขียวของเราก็ใส่ลงไปเลย แล้วก็ซีอิ๊วขาว เหล้าจีน น้ำมันงานะคะ ใส่ไปเลย ก็จะมาผสมให้เข้ากันเลยค่ะ คนให้น้ำตาลมันละลาย ไอ้น้ำตาลปี๊บละลายก่อน หลังจากที่ละลายดีแล้วเราก็จะพักไว้ก่อนนะคะ หลังจากแปดนาทีผ่านไปแล้วนะคะ เราก็มาดูอันนี้เลย ก็ใช้ได้แล้ว คลิปมาใส่จานไว้ก่อน น้ำออกสักหน่อยก่อน หลังจากนั้นเราก็จะมาตั้งกระทะให้ร้อน แล้วก็ใส่น้ำมันลงไปนะคะ ใส่น้ำมันพืชลงไป สักหน่อยพอ พอประมาณ พอหลังจากกระทะที่เราร้อนแล้วนะคะ เราก็จะใส่พริกของเราลงไป เลย ลงไปทอดสักแป๊บหนึ่งค่ะ พอให้มัน พอให้มันหอมๆหน่อยๆ ก็ พริกเราก็ไม่เป็นไรตัดเท่ากันบ้างไม่เท่ากันบ้างก็ไม่เป็นไร <laughs> ก็จะใส่เลย พริกเราเยอะ เยอะกว่ากระทะเราอีกนะ
อันนี้เราทอดเพื่อให้มันหอมหรือว่าทอดให้
ทอดให้มันอันนี้นิดสักนิดนึง
ให้มันแห้งนิดหนึ่ง
อ่าให้มันแบบ มันมีกลิ่นหอมสักหน่อย
อ๋อ
เราก็จะทอดไปก่อนนะคะ ทอดให้พริกมันหอมสักนิดนึงก่อน มันเหลืองๆสักนิดนึง นะคะก็เริ่มจะได้ที่ละ มันเหลืองทั่วถึงกัน หลังจากที่มันได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะ เราก็จะเอาขึ้นมาใส่จานพักไว้ก่อนนะคะ หลังจากที่เราทอดเห็ดของเราเสร็จเรียบร้อยนะ เราก็จะมาผัดซอสของเราเลยนะคะ ใส่กระเทียมลงไป ตามชอบใจเลยนะคะ
เรามาทำน้ำซอสค่ะ
เออ ชอบเยอะใส่เยอะ แล้วก็จะผัดกระเทียมให้หอมก่อนนะคะ ใส่แครอทลงไปก่อน เราก็จะผัด อันนี้มันก็เป็นกึ่งอาหารจีนเนาะ
เหมือนอาหารจีนเลยค่ะ
เนี่ยอาหารจีน ก็เป็นอาหารเป็นอะไรนะ เมนูสุขภาพอีกเมนูหนึ่งเนาะ จะว่ายากไหมก็ไม่ยากนะ จะว่าง่ายมันก็ไม่เชิงง่ายเนาะ
ใช่ค่ะ
เพราะมันก็มี สองสามขั้นตอนอยู่ สำหรับคนที่ไม่ชอบอาหารรสจัดก็ประมาณนี้เนาะ ก็ใช้ได้ ก็ทำเมนูนี้ได้ เออ เพราะว่าพริกมันก็ไม่เผ็ด เพราะว่าเราก็เอา เอา อ่า เมล็ดพริกมันออกไปแล้ว
เอาเมล็ดพริกออกแล้วค่ะ
ก็จะผัดอันนี้ให้หอมก่อน หลังจากที่ กระเทียมเราก็ได้ที่แล้วนะคะ ก็จะใส่ซอสของเราลงไปเลย เราก็จะให้มันเดือดสักหน่อยนึงค่ะ อันนี้เราก็ไม่ต้องปรุงรสเพิ่มแล้วนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเราก็เมื่อกี้เราใส่ตอนที่เราทำซอสมันรสชาติมันพอดีแล้วเราชิมดูพอดีแล้วนะคะ ก็จะรอให้ซอสของเราเดือดสักนิดนึง หลังจากที่ซอสอ่าเราเดือดหน่อยๆนึงนะ เราก็จะใส่แป้งลงไปนิดนึงนะคะ ประมาณนี้เลย เพื่อที่จะให้น้ำซอสของเราข้นหน่อยนะ มันจะได้ มันจะได้จับตัวพริกของเราได้ ก็จะประมาณนี้เลยเนาะ จากที่มันเดือดได้ที่แล้วเราก็ จะปิดเตาของเราเลย หลังจากที่น้ำซอสของเราเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาเทราดลงไปเลยนะคะ ราดลงไปเลย สีสันน่าทานมากเลย เนี่ย น้ำน้ำซอสเราก็จะข้นหน่อยเหนียวหน่อย เพราะว่าถ้าเราไม่ใส่แป้งเลยก็ไม่ได้ เพราะว่าน้ำซอสเราก็จะไม่
จะใสค่ะ
จะใส่ มันก็จะไม่เกาะตัว เลยนะคะเนี่ย น่าทานมากเลย ตักราดร้อนๆเลย ประมาณนี้เลย และพริกหยวกยัดไส้หมูสับเห็ดเข็มทองของเราก็เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ มาทานด้วยกันนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้กับช่อง วินนี่ ไดอารี่ ด้วยนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ